ไหล่ เข่า อ่ะนะหู ไหล่ เฮ้ยไหล่อยู่ไหน เอาไปไปไปหู ไหล่ เข่า โกงตูดไปเยอะๆโกงตูดแล้วใส่ อ่า เอาหู ไหล่ เอว อ่าโอเคอ้าวนี่พี่โอปอนะพี่โอปอเป็นผู้ช่วยผู้กำกับงงใช่ไหมคืออะไรไม่เป็นไรพี่โอปอจะเล่นเป็นเพื่อนเราด้วยวันนั้นวันถ่ายทีนี้เนี่ย เด็กๆต้องเชื่อฟังพี่โอปอโอเคเปล่าอ่ะแนะนำตัวทีละคนใครชื่ออะไรกันบ้างหนึ่งสองสาม ดังๆดิเพื่อนไม่ได้ยินหนึ่งสองสาม
เป็น
ชื่อ
อัน
อ้าว
ตาตะวัน
แตนตะวัน
ออสการ์ กาโจโจ้
เอาหนูชื่ออะไร ชื่ออะไร ไม่แล้วนั่นชื่ออะไรนั่นชื่ออะไร ชื่อไรอันโอเค วันนั้นที่เรามา cast กันเนี่ยเราเราเล่นเกมสีถูกไหม วันนี้ก็จะเล่นแบบเดียวกันโดยที่มีคุณครูแคทเนี่ยเล่นเป็นเพื่อนนะ ใครอยากเล่นเกมสียกมือขึ้น เราเล่นเกมสีเสร็จปุ๊บเราจะได้ทานขนมเดี๋ยว ป้าไปซื้อขนมมาให้แล้ว
Maybe you can take uh, you at the at the front.
เดี๋ยว ป้าพัดซื้อขนมมาให้แล้วเดี๋ยวเราเล่นเกมเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ทานขนม ทบทวนอีกครั้งหนึ่งหัว ไหล่ ตูด
เอ้ย
เอามา ไหนเช็ดตูดหน่อยเช็ดตูดทีหนึ่งเช็ดตูด อ่ะ
อ๋อตับตับอีก
ชี้ขามาของนี้แล้วยืนยืนตรงนี้แล้วกันอ่ะเด็กๆนั่งลงเดี๋ยวเล่นเกมสีแล้วเดี๋ยวสามสี สามคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมสีกันตรงนู้นเนาะ
เซเว่นเหรอ โอ้
ถ่ายวิดีโอและถ่ายรูปครับ ตอนแรกเฟรมของวิดีโอจะเป็นแปดคนก่อน